สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ
バトルするポケモンを選んでね。
อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Pokken Tournament บนเครื่องเกม WiiU ครับ แล้ววันนี้เราก็เล่นครบหมดทุกตัวแล้วใช่ไหม ผมอยากเล่นตัวตัวหนึ่งครับ ซึ่งเพื่อนๆเรียกร้องเยอะมากก็คือลิซาดอนนั่นเองครับ วันนี้ผมจะจัดลิซาดอนยาวๆครับ เล่นแบบ rank match ครับ และผมจะทำซีรีส์นี้นะครับเป็นซีรีส์ของลิซาดอนโดยเฉพาะเลยครับ
サポートセットを決めるのって悩むよね。
ลง rank ครับ จนกว่าผมจะขึ้น B2 คิดว่าไง คิดว่าจะไหวปะ ผมจะใช้เซตของอีวีแล้วก็เกโคกาชิระนะครับ ที่ผมทำซีรีส์นี้ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เป็นซีรีส์ของลิซาดอนโดยเฉพาะเลยบอกเลย เอาใจแฟนๆลิซาดอนเลยนะครับเนี่ย <laughs> ครับคู่แรกครับ เราเจอกับเทลน่าครับ B3 ครับ บอกเลยว่าโชคโชนแน่ๆครับ สถิติพอๆกันเลยนะครับเนี่ย แบบว่า battle พอๆกันเลย แล้วก็ rate win ก็ใกล้เคียงกัน มาลิซาดอนผมก็เล่นพอได้นะ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น มาดูกันเลยครับ คู่แรกครับ
緊張しないで、楽しんでいこう。
รอบแรกครับ มาเริ่มกันเลย
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
ยิงลูกไฟไปก่อนครับ ยังไง เคาน์เตอร์กันได้เหรอ ยันลงไปเต็มๆครับ โดนเข้าไป กวาดล่างไม่ได้ครับเขาควงไม้มาครับ ยังไงดี แต่วันจีอะไร โอ้โหยังโดนไปปลายอยู่ครับเนี่ย
まだ遠いな。
ลูกไฟมาเหรอ
体力が減っているから気をつけてね。
ใส่บีมาครับ ผมจะเข้ายังไงดี เดี๋ยวผมต้องรอตัว support ก่อนนะครับเนี่ยให้มันเต็มก่อน
リードされているけどサポートゲージが溜まったよ。
เต็มแล้วไปเลย
よし。
เกโคกาชิระ ไม่ได้ช่วยเลยครับ สงสัยผมจะแพ้เรื่องของระยะทางนะเนี่ย นี่ผมคิดผิดเพราะว่าเนี่ยที่เอาลิซดอนมาเล่น rank match เนี่ย โอ้โห โดนปาไม้มาครับ เรียบร้อยครับ ผมจะเข้ายังไงดี
さっきのラウンドは残念だったね。
แต่จริงๆคือเราต้องใช้กบนี่แหละเปิดทางนะครับ แล้วก็
向こうは
เข้าประชิดเลย มาต่อที่รอบที่2ครับ
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
ยังไงอ๋อ รู้แล้ว อย่างนี้นี่เอง โอเค ยิงลูกไฟไปครับ โดนสวนกลับมาที่เคาน์เตอร์ โอเค โอเค ได้มาช่องทางนึงแล้ว โดนปาไฟมาครับ แล้วตามด้วยใส่บีม อ๋อ นี่แหละ ไฟพันเข้าไป Air Slash ต่อยทีนึง แล้วก็ Seismic Toss ครับ ทุ่มลงไป ยันลงมา แล้วก็ยันอีกทีนึง ต่อย ยัน ไฟพัน
このままもっと
ยังไงเทลน่า เทลน่ายังไง ยิงลูกไฟครับ Flamethrower เข้าไปเต็มๆ
ここで流れをものにしちゃおう。
จับครับจับไม่ได้ครับโดนควงไม้เข้ามา แล้วก็ Flame Charge ครับ อะไรจะยิงเหรอ
相手がサポートを呼んだよ。
เดี๋ยวไฟพันออกก่อน ไฟพันออกก่อน นี่นะ อีเวนทันก็ไม่ช่วยครับ1เท่าแล้ว
次で勝負だ。
決まるよ。君のポケモンも
เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นอีวียูแล้วกันนะครับ
やる気十
ถ้าเกิดเจอเทลน่าอีกผมจะได้แบบว่าเลือก support ถูก ยิงลูกไฟไหมครับ
っていこう。
ใช้ได้ใช้ได้ต้องอย่างนี้โอ้โหโดนเคาน์เตอร์ครับ
攻めてくるよ。
งั้นเราต้องระวังตอนที่เราพุ่งเข้าไปนะเนี่ย
気をつけて。
ยังไงเดี๋ยวมันจีครับโอ้โห ยิงโอวิวิงตรงนี้เลยเหรอ กันได้ครับกันได้ หัวไม้มา โอ้โห Flamethrower ดักข้างบนครับ
かなりリードされちゃったけど、
โอ้นี่บุกลำบากมากครับเนี่ย สงสัยต้องแบบว่าต้องกะจังหวะดีๆนะครับเนี่ยอีวุยครับเพิ่มเลือด
アップしている今がチャンス。
<laughs> โดน Psybeam ครับ เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีครับเนี่ยยิงเข้าไปลูกไฟอะไร ดักข้างบนอีก จะเล่นอย่างนี้จริงเหรอฮะ นี่ไงยิงลูกไฟไปเลยนี่ไม่โดนเว้ยไม่ติดชะงักเขาแปลงครับซีจีเบิร์ดครับยังไงยังนี่นะซีลิงเบสครับ ไม่ได้เขากันได้ เจาะยางมาครับข้างล่างแล้วก็ยิงโอบิวิงครับ อีเวนทอนยิงมากันได้เหมือนกัน แล้วก็ไฟพันเอ้ยติดลูกไฟ จะยังไงเดี๋ยวเนี่ย ยังเหลือตั้ง290เลยโอ้โหยิงมาครับไฟแฮกเกอร์ กาดแดงอยู่เจาะยางข้างล่างเอ้ยไม่โดนไม่โดนนี่นะกวาดขึ้นข้างบนยังไงฮะยันลงไปเอ้ยไม่แตกนี่กวาดล่างแล้วก็ไซส์อีกทอยครับเสร็จครับอย่างนี้เรียบร้อยนี่ โอ้ยเกือบตายครับเลือดเหลือ7คือมันเข้าลำบากมากเลยสำหรับเทลน่า และคิดดูถ้าเกิดผมต้องไต่ไปเรื่อยๆแล้วเจอเทลน่าประมาณสัก 2-3 รอบก็ไม่ไหวอ่ะเนี่ย
お疲れ様。私のアドバイスは役に立った？
คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นแบบ part ยาวเลยนะครับแต่ว่า คือวันนี้เนี่ยผมจะเล่นยาวนะครับจนกว่า จะถึงตอนที่เราสามารถสอบเข้า rank ได้ เดี๋ยวผมถ้าเกิดมันยาวมากเนี่ยผมก็จะตัดเป็น part ๆนะครับนี่ก็จะเป็นซีรีส์ของลิซดอนโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นแบบ rank match เลย จัดเต็มนะครับ งั้นเรามาดูที่คู่ต่อไปกันเลยครับ มาแล้วครับคู่ที่2เจอกับเกงก้าครับ 4-5 ด้วยโอ้โหนี่ห้ามแพ้นะเนี่ย แพ้ทีนี่คือลบ150เลย เฮ้ยตะกี้ผมได้บวกเท่าไหร่อ่ะผมไม่ทันดูอ่ะ <laughs> โอ้เกงก้านี่ก็น่ากลัวเหมือนกันครับเนี่ย ช่วงนี้มีคนเล่นเกงก้าเยอะมากเพราะว่ามันเหมือนแบบคนเล่นแบบค่อนข้างโปรอ่ะโปรเยอะมากเกงก้าเนี่ย มา
どっちのサポートでいく？
งั้นผมจะเลือกใช้เกโคกาชิระแล้วกันนะครับ
私はいつも感覚で決め
เพราะผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นระยะไหนเขาน่าจะ Shadow Ball มาก่อน
いつも通りやれば
ใช่ด้วยยิงลูกไฟไป
大丈夫。
Shadow Punch ดักข้างบนครับอุตส่าห์ล่อนอยู่ Shadow Ball มาครับ Shadow Punch มากันได้อะไรฝ่าเข้ามาShadow Punch ครับ Shadow Ball มาโอ้โหนี่เนี่ยอะไรกากานี่นะ slash ลงไป ยันลงไปทีนึงกาแตกกวาดล่างแล้วก็ Seismic Toss ครับ ห่วงโลกทุ่มลงไป ยันลงมากวาดล่างอีกทีนึง Flamethrower ครับ
よし。
ยิงลูกไฟอีกทีนึง นี่นะยังไงยังไงเก่งกล้ายังไงนี่นะจะจับเหรอนี่พุ่งลงไปครับเรียบร้อยครับ
体力
1-0 ไม่ง่ายหรอกนะเก่งกล้าไม่ง่ายเลย
今のバトルは面白かったよ。
เจอกับสาย power อย่างนี้
次も期待していい？さあ、
อะไร Shadow Punch อะไร
頑 張っていこう。フィールドに大きなエネルギーが発生してるよ。
ยันลงไป จะจับเหรอฮะ
亡命ゲージ満タ
นี่ถีบหัวลงไปครับใช้เกโคกาชิระครับหลอกล่อก่อนครับตื่นขึ้นมาจับครับ
ン。よし、
ใส่สิทอเต็มๆครับ
これだけリードしていれば大丈夫。
ลงมาต่อแฟลบิกเข้าไปเต็มๆกันได้แปลงครับเมกาลิซอนเอ็กครับกดดันไว้ก่อน
このまま押し切っちゃう。
นี่อะไรฮะต่อยยันไฟพัน โอ้โหโดนจับครับ ดูดเลือดแล้วก็ดูดเกดิกโอ้โห ยังไงดียังไงยังไง โดนพุ่งเข้ามาครับ ขอแปลงครับเมกาเกงก้าครับ อะไรอะไรยิงบีมอะไรเอาไปเกนนี่เซลิงแบสครับ สุดยอดท่าไม่ตายของเมกาลิซอนเอ็กนี่ ตายไหมเรียบร้อยครับ มาดูครับว่า C4 คนนี้นะฮะจะได้กี่แต้ม โอ้โห25เองเพราะว่าตะกี้ผมเล่นนั่นไปมันยูล่าใช่ป่ะ
お疲れ様。
โดนลบไป 150นี่ผมมีอยู่ประมาณ 850เดี๋ยวผมต้องเก็บอีกประมาณ
私のアドバイスは役に立った。
และอีก450แต้มนะครับที่ผมจะสามารถมีสิทธิ์ที่จะเลื่อนขั้นไปสู่ B2 นะครับ มาดูคู่ต่อไปกันเลยครับ
Searching. A new challenger.
คู่ที่3ของคลิปนี้นะครับเป็น เก่งก้าครับ B2 ครับโอ้โหเมื่อกี้เพิ่งยามไปตะกี้ครับอันนี้แบบ level up ขึ้นครับโอ้โห battle มาทั้งหมด 4,157 ครั้งครับชนะมา 1,982 ครั้ง rate win ก็ 17% นะครับก็ค่อนข้างกลางๆเลยแต่ก็ไม่ธรรมดาครับเล่นมาเยอะเหมือนกัน มาดูครับว่าเก่งก้าคนนี้เล่นยังไงครับต่างกับคนตะกี้หรือเปล่า แต่ผมว่า น่าจะต่างกันเยอะนะเพราะว่าสไตล์การเล่นของเก่งก้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
バトルが始まるよ。張り切っていこう。
ผมจะใช้เก็กโคกาชิระนะครับมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
このバトルリングは危険かな。
ยังไงวิววิปมาเหรอ ยิงไฟโอ้ย
壁に気をつけてね。
ผมนึกว่า ยิงไฟพวกวิววิปจะหายครับ Shadow Punch มาโอ้โห ตีมาเลยครับตีด้วยพุงมาครับ อะไร ไฟฟันเข้าไปครับ Air Slash Seismic Toss ไม่ถึงครับ ยันลงไปโดนเตะขึ้นครับ เก่งก้าคนนี้เดือดมากเอ้ยยังไงยันลงไปต่อยโอ้โหหลบได้อีก
体力が減っているから気をつけてね。
เก่งก้ามาเป็นชุดเลยครับ
サポートゲージが溜まったよ。
อะไรยังไงยังไงยันลงไปขู่ไว้ก่อนไฟพันครับ Air Slash แล้วก็ Seismic Toss ครับ ทุ่มลงไป ยังไงยันลงไปอีกทีนึงจับไม่โดนครับเคยเขาหลบได้เขาเตะยันมาอีก โอ้โห combo เลยครับ โดนยับเข้ามาครับ
ここは慎重になった方がいいよ。
Shadow Ball มากันได้ครับ เขารู้ครับผมจะกระโดดครับเขาดักวิววิปข้างบนเลยครับเรียบร้อยครับ
やられちゃさっきのラウンドは残念だったね。
คนนี้ยากมากครับ ต่างกับคนตะกี้เลย
向こうは
มาต่อที่รอบที่2ครับ
自分のポケモン を信じて頑張ってね。
Shadow Punch อะไร Shadow Ball โอ้โหยังมีสกิดหน่อย เคาน์เตอร์กันได้ครับตีปกติเอ้ยโอ้โหนี่น่าจะโดนครับ Blue Flare มาครับ โดนเต็มๆครับโดนลดเอฟเฟกต์อีกต่างหาก เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เกงก้าออกก่อนครับโดนตีด้วยลิงครับแล้วตามด้วยโอ้โหฮิปโปสิตครับ
体力が減っているから気をつけてね。
อัปเปอร์คัตแล้วก็จับครับ combo ต่อครับดูดเลือดครับแล้วก็ดูดเกจครับ
まだまだいけるよ。
โอ้
リードされているけど、
โหจะไหวไหมเนี่ยนี่นะ
まだ勝負は
Flamethrower เข้าไป ฮะกวาดล่าง Seismic Toss ครับ เอาดิ ทุ่มลงไป
ゲージマッ
ขอดาวอีกทีนึง Flare Blitz เข้าไป อีวุยครับเพิ่มเลือดและเพิ่มพลังโจมตีครับนี่นะไฟพันฝ่า Shadow Punch มาเลยครับ เรียบร้อยครับ1เท่าแล้วครับ
ファイナルラウンド。次で勝負が決まるよ。
มาต่อที่ final round ครับ
自分のポケ モンを信じて頑張ってね。
Shadow Punch อะไรนี่รู้แกวหมดแล้ว Will-O-Wisp โอ้โหยังมีสกิดหน่อยนี่เนี่ยตีปกติเข้าไปครับมงเข้าไปครับ เขาใช้ Blue Flare ครับ Blue Flare อะไร Blue Flare อะไรนี่นะจับคุ้มก่อนมงโลก นี
いいね。この調子でガンガン。
่ ยันลงมา Flare Blitz เขาแปลงครับเมกาเกงก้าครับ
バースト中の相手でも
กงล้อนรกมาครับกันได้แปลงเหมือนกันครับเมกาลิซอนเอ็กครับ
強い攻撃なら振りまくることができるよ。
ยันลงไป ยันลงไปไม่แตกก็ โดนพายุครับไซโฟนครับ เดี๋ยวผมต้องระวังนะครับผมว่าเขาน่าจะถ้าไม่ตาย ยังไง อะไร Searing Blaze ครับนี่ critical hit ด้วย เพราะว่าท่าของเมกาเกงก้านะครับเป็นท่าจับครับ ตายไหม ไม่ตายครับเหลือ9โอ้โหยังจะเหลืออีกนี่คิดแล้วนะเว้ยนี่ยิงลูกไฟไหมครับ อะไรโอ้โหจะเคาน์เตอร์ไม่ได้ครับโดนตีที่พุงมาก่อน
上級者は相手の攻撃で
โดนวิวไหมครับ
体力が減ってきてるよ。
จะพลิกป่ะเนี่ยเดี๋ยว
これ以上ダメージを受けるのはまずいよ。
โดนจับเข้ามาครับ ผมต้องทำไงดีวะเนี่ยกวาดล่างไม่โดนครับ
試合時間が半分を過ぎたね。
ไฟพังเข้าไปเขาหลบได้โอ้โหเขา ใช้เงาครับหลบครับ เหลือ3ครับกับ46อีวุยครับเพิ่มเลือดเป็น63ครับ เอ้ยยังไงวะเนี่ย ยิงลูกไฟครับยิงไปอีก อะไรเอ้ยโอ้โหเกือบแล้ว อะไรนี่ไม่โดนครับกันได้อยู่
気をつけて。残り時間が少なくなってきたわ。
พงเข้ามาตีปกติครับชาร์จตีครับเรียบร้อยครับ เกือบไปแล้วโอ้ยใจไม่ดีเลยครับเนี่ย โอ้ตะกี้แบบเล่นโคตรลุ้นเลยอ่ะ คือตะกี้จะแพ้แล้วอ่ะโอ้ตะกี้แบบเกงก้าแบบพลิกล็อกได้เยอะมากอ่ะแต่ว่าเขาพลาดนะ
私のおかげかな。
แบบพลาดหลายอย่างเลย โอ้
お疲れ様。
เหนื่อยนะครับตานี้
バトルは見ていても面白いね。
เดี๋ยวผมขอพักแป๊บหนึ่ง
スキルポイン
โอเคครับงั้นเรามาต่อเลยครับรอบที่4ครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคู่สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมอาจจะตัดเป็นอีก part หนึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะอยู่ได้กี่ part
ポートでいく？
โอ้โหรอบนี้ครับเราเจอกับกาเบียสครับ D1 ไอพวกแรงต่ำๆนี่มันน่ากลัวมาก เพราะว่ามันจะเก่งๆไง คือมันเก่งไม่พอใช่ป่ะถ้าเกิดเราแพ้เราลบ150เลยไงก็ต้องแบบเก็บใหม่อ่ะ มา กาเบียสก็กาเบียสเถอะเจอมาเยอะแล้วชนนี่โนไม้แซด
緊張しないで、楽しんでいこう。
ผมจะใช้อีวุยนะครับเพราะว่าเขาเป็นพวกสายโจมตีระยะใกล้
いつも通りやれば
ดิกมาเหรอนี่แล้วอุ้ยดักคอเร็วไปหน่อยครับโดนดิกเข้ามาครับ
大丈夫。
อะไรจะแล้วก็ลัดเหรอนี่ไฟพันเข้าไปครับ แล้วก็คลอโอ้โหโดน Stone Edge ครับ
相手も
combo ต่อไหมไม่ครับเขาไม่ combo ต่อครับ ยันลงไปเคาน์เตอร์
減ってきてるよ。
เคาน์เตอร์แตกครับโอ้โหแล้วก็ลัดทะลวงเข้ามา อะไรนี่ขอทะลวงบ้างนี่
かなりB サポートゲージが溜まったよ。
Stone Edge อะไรนี่ ยังจะโดนอีกพุ่งบนด้วยนะ Stone Edge เข้าไปเต็มๆครับ อะไรตีด้วยคีบเหรอฮะ Flamethrower เข้าไป
するにはまだ遠いな。
อะไรอะไร อ่ะ นี่นะ Stone Edge นักใช่ไหม Seismic Toss ครับ ทุ่มลงไป ยันลงมา Seismic Toss อีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับอย่างนี้ไม่รอด
痛かったね。
1-0ครับ
今のバトルは面白かったよ。次も期待していい？
ใช้อีวุยต่อนะครับ มาต่อที่รอบที่2ครับ
さあ、
ยิงลูกไฟไปครับโดนดิกครับนี่มันเปิดด้วยดิกก่อนเลยใช่ไหมเนี่ยนี่ไฟพันเข้าไปครับ
油断しちゃダメ。
Air Slash ก็ กดผิดโอ้โหโดนนักรัดแทงเข้ามาครับ โอ้โหเมื่อกี้พุ่งขึ้นครับโดนดิกเข้ามาครับ อะไร Stone Edge อะไรนี่ตีที่หางสไลด์เข้าไปแล้วงับทีนึง โอ้โหไม่น่าแดกเข้าไปครับโดน Sand Tomb ครับ
よ。
อะไรอะไร ดิกเหรอนี่ไฟเข้าไปโอ้โหสู้ไม่ได้ครับดิกมันชนะ เขาใช้อิลูฟุนครับเพิ่มเลือดครับแล้วก็ป้องกันการโจมตีระยะไกลครับ เราแปล Mega ลิซาดอนเอ็กครับแล้วก็ใช้อีวูครับเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีครับยันลงไปครับกันได้ ดาก็รัดมากันได้เหมือนกันต่อยยันไฟพันยังไงขึ้นมาขึ้นมานี่นะ Searing Blaze ครับ ดูที่จะแรงขนาดไหนครับขนาดใช้อีวุยเพิ่มแล้วยิงเข้าไปครับ ก็ประมาณ200นะเนี่ยเยอะมาอยู่เยอะอยู่ Flamethrower ครับเขาไปครับเมกากาเบียครับ ดิกเข้ามาครับเขา cancel ครับแล้วก็ Earthquake ครับแล้วตามด้วย Eldritch Smasher เหรอโอ้โหการทานครับ มานี่เนี่ยกวาดล่างแล้วก็พาทัวร์รอบโลกหน่อย
勝負はこれから
แล้วก็ Seismic Toss ทุ่มลงไปครับเรียบร้อยครับ โอ้คู่ที่4ก็ชนะอีกแล้ว ได้มาเท่าไหร่เอ่ย25ป่ะโอ้โห25 จริงๆครับ
ストレート勝ちなんて
ก็เหลืออีกประมาณ
お疲れ様。バトルは見ていても面白いね。
325แต้มนะครับ มา งั้นอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่สุดท้ายแล้วกัน รู้สึกว่ามันจบเร็วไปหน่อย อยากเจอคนโหดนะคนโหดมีเปล่า คือมันก็ไม่ง่ายนะที่จะเล่นลิซดอนลงแรงเนี่ยคือเพื่อนๆขอมาเยอะมากครับ จริงๆผมจะเล่น friendly match ก็ได้นะแต่ผมว่า ลิซดอนของผมอะ ลงแรงไหวแหละแต่ว่าไม่เก่งอะไรขนาดนั้น มาดูกันเลยครับ รอบนี้ครับเจอกับใคร เจอกับลิซดอนครับ C1 ครับ เขาอยู่ในช่วงที่จะไต่ขึ้น rank นะขึ้นเป็นB5 C1 ด้วย น่าจะไม่ธรรมดาครับลิซดอนคนนี้ มาดูกันครับว่า ลิซดอนคนนี้นะครับเล่นยังไงฮะ เขาเป็นสีปลอมครับเราสีจริง ถ้าลิซดอนเจอกันเองนี่ผมว่า
緊張しないで。
น่า จะจบเร็วนะเพราะมันติดแรงทั้งคู่เลยอะ
楽しんでいこ
มาอีวุยครับ มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
う。今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
ยังไงยังไง โอ้ยมีเบรกมีเบรกไฟพันอะไรไม่ตีโอ้ยกันได้เหมือนกันชาร์จตีครับจะไฟพันเหรอ ลงมาโอ้ยสมิงท้อไม่โดนครับ โอ้ anti-air ครับทิ่มลงมาครับ Flare Blitz Fire Punch เข้าไปครับ โดนอยู่หน่อยนึง Fire Punch เข้ามาครับนี่ต่อยยันไฟพันโอ้โห ยังไง anti-air โอ้โหเขา จะตีข้างบนครับโดน anti-air ครับนี่ anti-air บ้างสไลด์ลงไปไม่โดนครับ
サポートを呼べるよ。
เขา anti-air เหมือนกัน <laughs> Flare Blitz มาครับกันได้ ไม่โดนครับทั้งคู่นี่ Fire Punch ปะทะ
透明 倒しするには
Flare Blitz ครับ Fire Punch ชนะครับ
ま だ遠いな。
Air Slash เข้าไปโอ้โหโดนจับครับ
体力が減ってきてるよ。
เขาเหลือโอ้เมื่อกี้เหลือ1ครับเมื่อกี้เขาเพิ่มเลือดครับมาครึ่งหนึ่งครับเหลือ 51โดน
試合時間が半分を過ぎた。
anti-air อีกแล้วครับเขากด anti-air เยอะมากครับ งั้นน่าจะพอเดาได้อยู่บ้าง ยันลงมากันได้นี่อะไรจะจับเหรอนี่ anti-air บ้าง Flare Blitz ลงไปไม่โดนครับ
これ以上ダメージを受けるのはまずいよ。
ใช้อีวุยครับเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรโจมตีครับเขาแปลงครับ Mega ลิซอนเอ็กครับ ยังไง Fire Punch ครับหนีก่อนหนีก่อน Air Slash โอ้โหโดน Fire Punch ลงมาครับ มี lag หน่อยแปลงครับ Mega ลิซอนเอ็กครับ
よし、やっちゃおう。
นี่ Flamethrower เข้าไปเต็มๆยังไงยังไงอะหมดแล้วเหรอ
三すくみに勝ったよ。
อะไรยังไงยังไงนี่ยันลงไปครับแล้วก็ไทยท่าไม่ตายครับได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ Fire Punch อะไรนี่ Fire Punch ของจริงเรียบร้อยครับ 1-0 โอ้ เฮ้ยมันแลกหมัดกันมันเหลือเกิน
次のラウンドも楽しんでいこう。さあ、
เฮ้ยจริงๆนะมันแลกหมัดมันมาก มาต่อที่รอบที่2 ครับนี่
私のマニ
Flamethrower ก็ไปครับชนกันกันได้เหมือนกันเนาะนี่จับไม่ถึงครับยันลงไป Fire Punch มานี่ตีปฏิเข้าไปครับ โอ้ แลกกันมันเหลือเกิน หางกวาดข้างบนครับอะไรอยู่ข้างบนนี่ anti-air ครับ Flare Blitz ไม่โดนครับ Flare Blitz ทีมโอ้โหโดน anti-air เหมือนกันครับเหมือนโดนกลับเลย ยันไม่โดนครับ anti-air anti-air กัน
試合はまだ始まったばかり。
anti-air กันรัวๆเลย Flamethrower ไม่โดนครับยันลงไปกวาดล่างแล้วก็
無理はしないで慎重にね。
Seismic Toss ครับได้ด้วยครับ ยันลงมา Flare Blitz เข้าไปเต็มๆครับ
半分か。
เอาดิ Flare Blitz อีกทีนึงกันได้เหรอ
見るから
นี่นะ Flamethrower ครับเหลือ12เหรอ anti-air นี่ส่วนนี้เคาน์เตอร์ครับเรียบร้อยครับ โอ้เราขัดขวางความเจริญเขาสำเร็จครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้นะครับของลิซดอนนะครับก็จบลงแล้วนะครับแต่ไม่จบเพียงแค่นี้นะครับก็ยังมีอีกนะครับจนกว่าผมจะถึงจุดที่ผมจะสามารถสอบเลื่อนขั้นเป็น
いいバトルだったよ。
B2 ครับก็อีกประมาณ275แต้มนะครับก็ได้น้อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยสงสัยผมต้องเล่นยันเลเวล100เลยมั้ยเนี่ย
私のアドバイスは役に立った？
<laughs> ผมเดานะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับสำหรับซีรีส์ของ Lizardon นะครับ Pokkén Tournament นะครับก็จนกว่าจะถึง rank B2 นะครับผมก็ยังไม่เล่นตัวอื่นนะครับ ใครที่ชื่นชอบ Lizardon นะครับแล้วก็อยากติดตามการเล่น Lizardon ของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ